Make, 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 make the ground shake.
ก็กราบสวัสดี สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนั่นเองนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับรายการรายการได้เช่นเคยนั่นเองเป็นรายการดีๆที่ไม่มีสาระนะครับ ก็ วันนี้จะมารีวิวแอปดีๆใน part ที่ หนึ่งสองสามอ๋อ part ที่เจ็ดนั่นเองนะครับ ก็ นับเหมือนจะเยอะ นั่นเอง ก็ แอป นี้ก็เป็นชื่อแอปว่า VideoShow นั่นเอง ก็เป็นแอปที่ได้ รับการอัปเดตใหม่ เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเอง แต่ของผมจะเป็น pro นั่นเองนะครับผม ก็ ค่อนข้างจะดีมาก ซึ่ง ยกตัวอย่างมาสักอันหนึ่ง นะครับ ก็ ตึ๊ด นี่ไม่ได้เปลี่ยน มีแบบที่ นะครับ ก็ ไม่เอา มันจะมีเป็นฟิลเตอร์นะครับ เป็นปรับสีภาพ แล้วก็จะมีการแทรกเพลงนั่นเอง นะครับ ก็ มีแป๊บหนึ่งกดผิด ก็มีลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับแอปนี้ ซึ่งได้รับการอัปเดตใหม่อย่างดีขึ้น ขึ้นมากเลย นะครับ ก็ไปที่การขายบอก ก็สามารถบวก คลิปได้ใหม่นั่นเอง บวกเพิ่ม อ่านะครับ ประมาณนี้เออ แล้วเป็นภาพอืม สามารถแก้ไขคลิปเป็น แบบว่า ซูมได้ อ๋อคือให้ซูมภาพนั่นเอง นะครับก็ประมาณนี้ อ่าแล้วมีสับเปลี่ยนหมุนนะครับมีเพิ่มระยะเวลาของรูปภาพนั่นเองนะครับแล้วก็มีการคัดลอกแล้วบวกเพิ่มนั่นเองตรงข้างล่างนี้เองนะครับก็ คือมันปรับใหม่คือมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ แล้วก็มี เร่งความเร็วนะครับแถมมันไม่รองรับในรูปภาพนั่นเองนะครับก็ เร่งเป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ แล้วก็เป็นสองเป็นสี่คูณอะไรแบบนี้เพิ่มขึ้น อ่าแล้วก็มีให้เขียน หัวข้อย่อยอะไรแบบนี้ อืม แบบนี้อ่ะ ฝึกอืม ก็มีการเลือกฟอนต์ได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้อ่า ปุ๊บ อ่ามีขึ้น แล้วก็มีให้ใส่สติ๊กเกอร์นั่นเองนะครับก็ให้มันเป็นสีชมพู ผมจะใส่เป็นรูปเรานะครับแบบเรา มองกล้องแคบแคมนั่นเอง ประมาณแบบนี้ นี่จะเป็นแบบนี้นั่นเอง นะครับแล้วก็จะมีรูปเราขึ้นจนจบนะ ก็ ผ่านไปสำหรับวันนี้นะครับก็เสียงเบาขออภัย นั่นเอง รายเพลงอะไรวาดรูป เราสามารถกดบวกอ่า กดว่าว่าอะไรไปได้นั่นเอง นะครับแล้วก็ มีการพากย์เสียงได้ด้วยนะครับก็ ดีนะครับเป็นการปรับใหม่ที่ดีแล้วก็ ยังไงอีกอืม นิดหนึ่ง ฟีเจอร์ก็คืออธิบายไปแล้วครับเริ่มต้น อ่าประมาณนี้ ก็คือข้อดีมันที่มันปรับใหม่นะครับคือการบันทึกเนี่ย ปึ๊บ เราสามารถย่อหน้าจอได้นั่นเองคือมันพัฒนาใหม่ อ่าประมาณนี้ นี่ครับที่เราจะเห็น VideoShow นั่นเอง ก็วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ คงต้องลาไปก่อนนั่นเอง แอปที่มันดีขึ้นมาก บ๊ายบาย นะครับผมเจอ ปืน See you again.